หุ้นสวิงกันบ้างนะครับ ทีมข่าวของหุ้นไซมีการเกาะติด หน้ากระดานนะครับต้องบอกเลยว่าทางด้าน สุดสวิงนะถือมีความน่าสนใจเริ่มจากตัวแรกในตัวของ K-Bank นะครับเรียกว่าราคาหุ้นวันนี้ปิดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ห้าสิบ สตางค์เพิ่มขึ้น ห้าสิบ สตางค์ที่เป็น ศูนย์จุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนสุดสวิงตัวที่สองนะครับที่ ทีมข่าวเรามีการหยิบขึ้นมาในคือตัวของแบงก์กรุงเทพนะครับหรือว่า บี บี แอล ราคาหุ้นวันนี้ปิดที่ หนึ่งร้อย สามสิบสาม บาทนะครับลดลง ห้าสิบ สตางค์คิดเป็น ศูนย์จุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนสวิงตัวที่สามนั่นคือของ เอ เอส เอ พี นะหรือว่า A เอ เอส เอ พี นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ สามบาทเจ็ดสิบแปด ตังค์เพิ่มขึ้น สิบสี่ สตางค์คิดเป็น สามจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนสวิงตัวที่สี่นะครับนั่นคือตัวของ แอล อี ดี นะครับเรียกว่าหรือว่าเป็นหุ้นฟันฟันแล้วกันจุดนี้นะ แอล ดี แอล ดี อี เนี่ย แอล ดี ซี นะครับปิดที่ หนึ่งบาท สี่สิบสี่ ตังค์นะครับเพิ่มขึ้น ห้า สตางค์คิดเป็น สามจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือ สี่หุ้นสวิงโดยทีมข่าวของหุ้นแซมมีการเกาะติดหน้ากระดานได้ว่ามานำเสนอพรุ่งนี้จะโซโล่กันต่อหรือไม่นะผมเชื่อว่าในค่ำคืนนี้ต้องต้องศึกษาทำการบ้านนะครับดูเรื่องราวของกราฟดูแนวรับดูแนวต้านรวมถึงจุดคัดนะครับเพื่อจะใช้ข้อมูลเหล่านี้มาประกอบในการ ตัดสินใจซื้อขายสี่หุ้นสวิงในวันพรุ่งนี้